ก็อยู่นอกสถานที่แปลกตานาะเนาะเฮาบินเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ที่มอสโกรัสเซียนั่นเองเนาะมันนี่แกซิมเฮดเรียชันเพลงของทีมงานลูเคยรสไซมองได้เพิ่งออกใหม่ใหม่หไอ้ยงีทุกคนดูนกันแล้วเนาะเพลงนั้นมืซอว่าปากเซนีคำตอบ ปากเซมีคำตอบเนาะศิลปินก็ซิมีสุพนา,ามีออที่เจมยูโน่เจ็กสบิ๊กยายกับลูกเขยไซมองทั้งสี่คนเนาะฟตเจอริ่งมีกับบุญยูลูกแม่ของเนาะเลยกับวงแปลกๆซึ่งเพลงนี้กบซิมีแบบศิลปินลาวแบบ เบอร์ต้นๆเบอร์ยังไงของของลาวที่แบบมามา,มาลองมาร่วมฟิชเชอร์ินกันกับเพลงนี้นั่นเองเนาะเป็นเทธอแรกเฮาจะได้ฟังกับเป็นเทธอแรกที่เฮาจะได้มมมเบิร์นเอ็มวีเลยก็ได้ยินว่าได้แบบนางเอก MV เบอร์ต้นๆของลาวที่ามาเป็นนางเอก MV เพลงนี้เนาะเดี๋ยวจะไหนเฮาไปเบิร์นเรียกชันเพลงฝากเซนมีคำตอบมาเลยนะทุกคนเนาะไป น,นี่มันมีเสียงวะโอเคเปิดมาผบมันมีเสียงวลยตัวหนา้นาหนา้าหน้าตัวหนา้นาหนา้าหน้า อยากเข้าไปเซโลนั่งอยู่ข้างๆเทโบเจ้าบอกเป็นสาวเซโนให้บหูว่าเวโยโกโจมามาบักเซคงเฟิร์สท่าบุกหาข็ดให้อายเฮอตาอยากเข้าไปหาเธอแต่ติดที่ายมันน่าอายพอเจ้าน่านาเกินไปเกินที่หัวใจจะหับไวอายธรรมดาทั่วไปแต่ เขาบอกแค่และห่วงใยไอจ้าฮักเจ้าหอสัญญาตั้งแต่วันนี้ตลอดไปจิตทุกงอนะูกอย่างยอมมีกฎเกณฑ์บ่อยาใี้เจ้าคิดใ้เจ้านั่งเสียใจคอยเจบอบ่เห็นใ้เจ้าเลยโนเวท,ทุกอย่างจะโอเคไม่เจ้าอยู่ข้างกายและในตอนนี้คอยมีเพียงเสดจทาเจ้านั้นกลับมาทั้งตัวและหัวใจคอยยังเลาคอยน่มือไปวันวันเชงวันเรื่องวันวนนานเจ้านั้นอยู่แสนได้ yeah <S <S เป็นไอ้ีนใดบอก ไห้ได้บ่นะเป็นคนที่เจ้าจึงหักและเป็นคนเดียวคนน,นั้นกก็เศ้าอยบ่เป็นอายนี่ได้บ่เป็นอ้ายได้บ่ล่แบบก็สิบ่ถึงว่าอยู่นั้นจนผ่านเคยมาและก,ก็าตาย เอ็มพ really ี่กระดาะเป็นหนึ <t <t ่งในทีมงานมาแล้วเอ๊ะคนนี้น่าจะเป็นดาวดิ้งดาวเกเรักอย่างเพราะเขาไม่ได้ดิดตาม เฮ้เจเดวคนนทบไปหาได้เข้าเจ้านั้นมีน้ำตาพว่าตเจ้านั้นือเขาชิมทมา่จะใครจะไปทนอยู่กับคนนางที่มเนให้ตัวเจ้านั้นเก็บา อยากเข้าไป say hello นั่งอยู่ข้างๆเทโบเจ้าบอกเป็นสาวเซโนอายโบฮูโอเว o ยโกเจ้ามาปากเซค c เฟอร์สตามอกคาเค็ดให้อายเฮอตามอยากเข้าไปหาไปท<ต>ักทอนเปแย่ในกระถิ่นเป็นท่อนหนึ่ง

o หนึ่ง s นที่สุดดีคือผมไม่สังเกตเห็น god. จะเป็นการเรียกชื่อเพลงปากเซมีคำตอบโอเคเปิดมาก็จะเป็นของทอนไอสพนามนะกันซิมาแบบอารมณ์แบบซอฟซอสุนานะนะคือที่เราแบบจดจำได้พวรเป็น มันเป็นซื้อมาเป็นยังไม่เป็นเทรดมาร์กของของเราไปแล้วเป็นอารมณ์ประมาณแบบเครื่องหมายการค้าของเราไปแล้วคะ,ะนะครว่าสุพนาน้นถ้าขึ้นมาก็บหเลยว่าเป็นเพลงของเราเนะเา,นนานะก็มีเรารวมใน่นั้นเนาะท่อนเราก็เป็นท่อนซอ,ซอฟอย่างที่เขาบอกตะวันซีมีมันกระฐากของมันนะ่ะนะบอกว่าถึงตะวันซีมีท่อนของน้องที่เจมส์ขึ้นมาน้องกูดแล้วก็มีบุญยูเนาะอาจารย์บุญยูซึ่งซึ่งม,มันเป็นของเราเนี่ยเป็นท่อนแบบ มอล้ําเลยอะเป็นมอล้ําที่แบบฟังหรือกับฟอนน้ำได้เลยอะแบบนั่นแหละเนาะมวนและกามีท่อนของบิยย๊กไงยท่อนของบิ๊กไอยนี่ซื่คล้ายๆกับท่อนขอ,ของ Black Eyes ซึ่งน่าจะเป็นฮุกแบบฮุกพีคของเพลงเลยก็ว่าได้เนาะและ้าเล่าแ,แ,แบบแล้วก็เล่าเต็มเสียงขะนะอดละกาของ Black Eyes นี่เขาจะบอกเลยว่าเอาเอาความรู้สึกส่วนตัวใแบบของเพลงอะเข้ามักที่สุดก็คือ ของ Black e อ e s มันอาจจะเป็นเนื karaoke, ้อหาหรือว่าทำนองเดียวกันแต่เขารู้สึกว่าเพลงมันมาโอดแบบจุดพีค้วกะมันเป็นร็อกที่มาผสมมาสานกันได้ดีหลายด้วยความที่ด้วยความที่คนที่เราเป็นนักโลงนาะเสียงเราแบบสูงแล้วก็แบบสิบอกวจะไดละมันม่วนอะนะแบบเป็นแบบรู้สึกแบบรู้สึกตามรู้สึกแบบเบหัถึงกับมันมันเป็นแบบมัน มันเห็ุให้รู้สึกแบบเฮ้ยม,มันมีมันมีอารมณ์ร่วมในการฟังมากๆเลยแล้วก็จบด้วยท่อนของอไอโซพนาอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นจากที่แบบมาหนักๆสูงๆแล้วก็กลายมาเป็นแบบซอฟแบบเรื่อยๆซึ่งเป็นการผรสมผสานที่ลงตัวแหง้งแล้วก็ในเอ็มวนี่ก็จะมีอย่างที่บอกนางเอกกับดัชเชสกแก้วตาเนาะแล้วก็คนที่เฮตุไทยเฮิร์ตคนที่มาแสดงเป็นพระเอกก็จะเป็นของในพาทของ SO แบบ ทีมนักเอกไปแล้วก็มีอีกคนหนึ่งพยายามในสิทธิ์แบบมาดามใจอย่างนี้ประมาณนี้เนาะนักเอกสาตั้งแต่แรกจนจบนั่นแหละเห็นว่าไปถ่ายอยู่หลายโลเคชั่นแห่งกับออกมาสมใจคนเบิงเนาะที่ถาฟังถาเบิงแล้วก็รอคอยบามือใดกับลุดเกิดใจมองเสงปอยเพลงออกมาซึ่งเพลงนี้กะเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์รที่ในคนเบิงรู้สึกว่าเต็มอิ่มแล้วกะคุ้มค่ากับการรอคอยนั่นเองค่ะทุกคนนาะ โอเควันนี้ก็เป็นแร็คชั่นของฮาวกับเพลงปากเซมีคำตอบจังไดนกะอย่าลืมเนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนสิไปเนาะเดี๋ยวเพลงหนาเฮาสิมเมตรพังไหนทุกคนในปืนกันนี่แล้วกะทาเบิงทาเบิงเนาะช่วงนี้กะอาจสิแบบอยู่แม่แต่ว่ากะมีเวลามีเวลาเฮ็ดคลิปอยู่เนาะจังไหนวันนี้ก็ไปเด้อทุกคนเด้อพ่อกันคลิปหน้าไปจ้า